ปอดเป็นอวัยวะที่ช่วยในการหายใจนะคะ ถ้าเกิดปอดมีปัญหาก็จะส่งผลต่อสุขภาพในระยะยาวได้ค่ะ การบำรุงปอดนั้นทำได้หลายวิธี แต่ว่าวันนี้เนี่ยเราจะมาดูกันนะคะ ว่ามีสมุนไพรอะไรบ้างที่ช่วยบำรุงปอดได้ เริ่มต้นจากกระเทียมก่อนเลย กระเทียมจะมีฤทธิ์ในการต้านการอักเสบ และในตำรับยาไทยก็มีข้อมูลสรรพคุณกระเทียมค่ะ ว่าช่วยรักษาปอด แก้ปอดพิการ บำบัดโรคในอก รักษาวัณโรค แก้หวัดคัดจมูก แก้ไข้ ขับเสมหะ และยังมีสารต้านอนุมูลอิสระที่สูงมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งสารอะลิซิน ที่จะช่วยลดความเสี่ยงของโรคมะเร็งได้เกือบทุกชนิด ขิง เป็นสมุนไพรที่มีสรรพคุณเด่น คือต้านการอักเสบในร่างกาย มีสารต้านอนุมูลอิสระสูง แล้วก็ยังดีต่อระบบทางเดินหายใจ ทั้งยังช่วยขับเสมหะที่สำคัญ น้ำขิงยังหาดื่มง่ายแถมยังอร่อยด้วย ขมิ้นชันเป็นสมุนไพรที่มีสารต้านอนุมูลอิสระที่สำคัญคือเคอร์คิวมิน โดยมีฤทธิ์ต้านการอักเสบ และมีข้อมูลของงานวิจัยที่บอกนะคะว่าขมิ้นชันนั้นช่วยรักษาระบบทางเดินหายใจที่ผิดปกติ หืด ไอ และลดการอักเสบในปอดได้ด้วยค่ะ งานวิจัยในหลอดทดลองพบว่าขมิ้นชันจะช่วยปรับภูมิคุ้มกันไม่ให้ทำลายปอดจนเกิดความเสียหายในผู้ป่วยที่ติดเชื้อไวรัสไข้หวัดใหญ่ พริกผู้ที่มีปัญหาเกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจ ไม่ว่าจะเป็นอาการหอบหืด ภูมิแพ้ไซนัส หลอดลมอักเสบ หรืออยากจะขับเสมหะออกจากปอด ลองกินพริกได้เลยค่ะ เพราะความเผ็ดร้อนของพริกเนี่ยจะช่วยกำจัดสิ่งกีดขวางในระบบทางเดินหายใจ ถือเป็นสมุนไพรอีกตัวหนึ่งที่ดีต่อปอดไม่น้อยเลย มะขามป้อม มีสรรพคุณที่ดีต่อปอดไม่ยิ่งหย่อนไปกว่าสมุนไพรบำรุงปอดชนิดอื่นๆ เนื่องจากช่วยแก้หวัด แก้ไอ ละลายเสมหะ บรรเทาอาการโรคหอบหืด โรคหลอดลมอักเสบ โดยมะขามป้อมจะอุดมไปด้วยวิตามินซี และมีสารกลุ่มแทนนินที่ช่วยต้านอนุมูลอิสระ และช่วยเสริมภูมิคุ้มกัน หญ้าดอกขาวก็ขึ้นชื่อว่าเป็นสมุนไพรล้างปอดนะคะ มีงานวิจัยพบว่าหญ้าดอกขาวสามารถลดปริมาณก๊าซคาร์บอนมอนอกไซด์ที่คั่งค้างในปอดของคนที่สูบบุหรี่ และลดการอักเสบของปอดจากการสัมผัสนิโคตินในหนูทดลองได้ นอกจากนี้ก็ยังมีงานวิจัยอีกหลายชิ้นนะคะ ที่พบว่าหญ้าดอกขาวจะมีสารกลุ่มฟลาโวนอยด์และเทอร์พีนอยด์ซึ่งจะมีฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระสูง รวมถึงลดการอักเสบ และยังมีฤทธิ์ยับยั้งการแพร่กระจายของเซลล์มะเร็งปอด และในตำรับยาสมุนไพรพื้นบ้าน ก็มีการนำเอาหญ้าดอกขาวมาบรรเทาอาการไอ แก้หอบหืด รักษาโรคหลอดลมอักเสบ และหญ้าดอกขาวก็ยังเป็นสมุนไพรที่ช่วยเลิกบุหรี่ได้อีกด้วย 7. หนุมานประสานกาย ตามตำรับยาไทยหนุมานประสานกายจะมีสรรพคุณ คือช่วยแก้เจ็บคอ คออักเสบ แก้ปอด และหลอดลมอักเสบ แก้อาการช้ำใน อาเจียนเป็นเลือด มีส่วนช่วยกระจายเลือดลมที่จับเป็นก้อน หรือคั่งในปอด เปิดทางเดินหายใจให้เลือดลมไหลเวียนสะดวกขึ้น และยังพบว่าสารสกัดจากใบหนุมานประสานกาย จะมีสารซาโปนินที่มีฤทธิ์ขยายหลอดลมด้วย 8. รางจืด จุดเด่นของรางจืดคือสรรพคุณล้างพิษค่ะ ซึ่งนอกจากจะช่วยล้างพิษในร่างกาย หรือเป็นสมุนไพรที่ช่วยทำให้เราเลิกยาเสพติด หรืออาการติดเหล้าในตำรับยาไทยก็ยังใช้รางจืด เป็นสมุนไพรขับของเสียในร่างกาย และถูกนำมาใช้เป็นยาสมุนไพรรักษาผู้ป่วยโรคหอบหืด เนื่องจากเชื่อกันว่าสาเหตุของโรคหอบหืด เกิดจากการสะสมของเสียในร่างกายนั่นเองค่ะ 9. ใบหม่อน เป็นสมุนไพรที่ใช้แก้ไข้หวัด แก้ไอ โดยมีสรรพคุณขับลมร้อนที่ปอดและตับ ช่วยระบายน้ำที่คั่งอยู่ในปอดได้ บรรเทาอาการหอบหืด ลดอาการแน่นหน้าอก ลดบวม หรือบรรเทาอาการเลือดกำเดาไหล ขากเป็นเลือดได้ 10. ใบหูเสือ จะมีกลิ่นที่หอมฉุนและมีรสชาติเผ็ดร้อนค่ะ นิยมกินเป็นผักจิ้มน้ำพริก ใส่ในแกงจืด หรือทำเมนูเครื่องดื่มต่างๆ สำหรับใบหูเสือนี้จัดเป็นสมุนไพรแก้หอบ แก้ไอเรื้อรัง รักษาหลอดลมอักเสบ แก้เจ็บคอ ซึ่งจากการศึกษาก็พบฤทธิ์ขยายหลอดลมในใบหูเสือด้วยนะคะ 11 ดอกปีบ มีฤทธิ์ขยายหลอดลม แก้หืด แก้ริดสีดวง จมูกขับน้ำดี บำรุงกำลัง บำรุงเลือด ส่วนรากดอกปีบค่ะ จะนำมาใช้ปรุงยารักษาวัณโรค ขับเสมหะ บำรุงปอด แก้อาการหอบเหนื่อย จากการศึกษาพบว่าในดอกปีบ จะมีสารฮิสปิดูลิน ซึ่งเป็นสารชนิดระเหยได้ และสารชนิดนี้ก็มีฤทธิ์ขยายหลอดลม เพราะฉะนั้นจึงมีการนำเอาดอกปีบแห้งมวนด้วยใบบัวหลวง หรือใบตองนวลแล้วใช้สูบแก้หอบนั่นเอง ชะเอมเทศเป็นสมุนไพรที่คุ้นชื่อกันดีทีเดียวนะคะ เนื่องจากว่าเป็นส่วนประกอบของยาแก้ไอแผนโบราณ สรรพคุณของชะเอมเทศก็ไม่ทำให้ผิดหวังค่ะ เพราะว่าจะมีส่วนช่วยบำรุงปอด ขับเสมหะ มีรสหวานชุ่มคอ แก้คอแห้ง แก้ไอ แก้น้ำลายเหนียว แก้อ่อนเพลีย บรรเทาอาการปวดท้อง และมีฤทธิ์กล่อมประสาทอ่อนๆปัจจุบันการใช้สมุนไพรก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ได้รับความสนใจมากขึ้น เพื่อลดการใช้ยาแผนปัจจุบันที่เป็นการสังเคราะห์จากสารเคมีต่างๆ ที่อาจจะส่งผลกระทบต่อร่างกายในระยะยาว ถ้าหากมีการกินยาบางชนิดต่อเนื่องเป็นเวลานาน รวมทั้งการหาซื้อสมุนไพรบำรุงสุขภาพในปัจจุบันก็ไม่ใช่เรื่องยากเลยค่ะ ลองมาเลือกทดลองดูนะคะว่าคุณจะพบว่าสมุนไพรมีดีมากกว่าที่คุณเคยรู้และเคยคิดเอาไว้ค่ะ อายุยืนยาว ถือเป็นสิ่งสำคัญที่หลายคนปรารถนานะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้แถมท้ายคนหลังข่าว เรามีสิ่งที่ทำให้คุณมีชีวิตที่ยืนยาวนาน หรืออย่างน้อยเนี่ยอาจทำให้คุณไม่รู้สึกเสียดายแน่ๆเมื่อวันเวลาผ่านไป Work Life Balance หาความสมดุลระหว่างชีวิตและการทำงาน ในสมัยนี้คงจะพูดได้ว่างานหนักทำให้คนตายได้ เรื่องการทำงานนั้นเป็นสาเหตุหลักที่ทำให้คนเครียด และรู้สึกไม่มีความสุขกับชีวิตมากเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นเลิกงานแล้วก็อย่าเอางานกลับบ้าน นี่เป็นสิ่งที่ง่ายที่สุดที่คุณควรจะทำเลยนะคะ หาเวลาว่างทำในสิ่งที่คุณมีความสุข ชีวิตคุณมีเรื่องให้ทำและมีเรื่องให้เครียดเพียงพออยู่แล้ว ดังนั้นควรหาเวลาว่างทำในสิ่งที่ตัวเองชอบทำแล้วมีความสุขบ้างค่ะ ไม่ว่าจะเป็นนอนเฉยๆ อ่านหนังสือดูหนังเดินเล่น นี่จะทำให้คุณมีความสุข และอายุยืนยาวมากขึ้นนะคะ แค่หาสักหนึ่งวันในแต่ละสัปดาห์ เลือกกิจกรรมที่เราจะทำแล้วใช้เวลากับมันให้เต็มที่
รายการคนหลังข่าวจบลงแล้วนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามจะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ นอกเหนือจากนี้เรายังมีอีกหลายแพลตฟอร์มช่องทางออนไลน์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook แอปพลิเคชัน TikTok Instagram และ Twitter เพียงแค่ค้นหาคำว่าคนหลังข่าวเท่านั้น คุณผู้ชมจะไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจและทันสมัยอย่างแน่นอน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการค่ะ